ที่แล้วก็เก็บตัวอย่างสินค้ามา มันคืออุปกรณ์สำหรับแกล้งคน อ๋ออ๋อนี่เคยเห็นไหมคะ อุปกรณ์สำหรับแกล้งคน วิธีการเล่นเล่นยังไง ดึงตรงกลางตรงนี้ออกถูกไหมคะ คือตัวเนี้ยพี่รุ่นพี่เนี่ยที่พี่ไปดูที่โรงเรียนนะคะเขาบอกว่าเนี่ยมีคุณครูอะแจ้งมาบอกว่ารุ่นพี่เนี่ยเอาไปแกล้งเด็กอนุบาล เด็กอนุบาลดึงปรากฏว่าช็อตสนุกสนานวิ่งกันคุณครูก็เห็นว่ามันอาจจะเกิดอันตรายนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสินค้าตัวเนี้ยสคบเนี่ยยังไม่มีประกาศห้ามสั่งห้ามขายห้ามจำหน่าย พี่ก็เลยเก็บตัวอย่างนะคะ เข้าไปทำการทดสอบที่คณะวิศวะจุฬานะคะ วิศวะจุฬาก็เลยทำการทดสอบมาปรากฏว่าอันเนี้ยมีกำลังไฟแล้วปรากฏว่าเราตกใจหรือเราตกใจจับตลอดเนี่ยมันสามารถช็อตแล้วก็ไหม้มือเราได้ อันเนี้ยนะคะ ซึ่งทางอาจารย์เนี่ยก็เห็นว่าพี่เนี่ยชอบไปแกล้งเด็กอนุบาลมากเลยนะคะ เราก็เลยรีบนะคะทำคำสั่งห้ามสิห้ามสินค้าตัวเนี้ยห้ามขายห้ามจำหน่าย แล้วมันไม่ใช่มีเฉพาะแค่ตัวหมากฝรั่ง มันมีอะไรด้วยคะ ปากกา ที่พี่เคยเห็นเนาะเป็นปากกา เป็นพวงกุญแจรถอย่างเงี้ยที่แบบอุ๊ยน้องเอาไหมกินหมากฝรั่งไหมอ่ากินหมากฝรั่งไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะปากกาก็อ่านี่เรามีปากกาให้เธอเธอใช้ไหมอ่าเดินลองกดปรากฏว่าช็อตอันเนี้ยนะคะ อันเนี้ยคือเป็นสินค้าอันตราย ห้ามขายห้ามจำหน่ายนะ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ